หนุ่มกรรชัยจากนักแสดงอารมณ์ดีสู่พิธีกรฝีปากกล้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุด พร้อมกับผู้ชมติดตามผลงานอย่างล้นหลามทั่วประเทศ ในรายการเคลียร์ประเด็นร้อนๆต่างๆ อย่างโหนกระแส แน่นอนว่าคนที่เราจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ณเวลานี้คงไม่มีใครไม่รู้จักจากการผันตัวจากนักแสดงมาเป็นพิธีกรมากความสามารถ พร้อมความสามารถในการพูดที่ฉะฉาน เชื่อดเฉือนไม่สนลูกใคร อย่ารอช้ากันดีกว่าครับ รายการกว่าจะดังในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหนุ่มกรรชัย จากนักแสดงอารมณ์ดี สู่พิธีกรฝีปากกล้า หนุ่มกรรชัย หรือกรรชัยกำเนิดพลอย เกิดวันที่ 18 กรกฎาคม 2512 ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของนายประกอบกำเนิดพลอย กับนางฉวีวรรณกำเนิดพลอย แต่ภายหลังคุณพ่อคุณแม่ได้หย่าร้างกัน หนุ่มกรรชัยจึงได้รับการเลี้ยงดูจากภรรยาใหม่ของคุณพ่อ มีพี่น้องต่างมารดา 3 คน ด้านการศึกษา หนุ่มกรรชัยเรียนจบจากโรงเรียนเซนต์จอห์นโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย และในระดับปริญญาตรี เรียนจบสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์จากคณะสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหง ด้านชีวิตครอบครัว หนุ่มกรรชัยแต่งงานกับเมย์เฟื่องอารมณ์ และมีทายาทด้วยกันหนึ่งคน นั่นคือน้องมายูที่เป็นขวัญใจตัวน้อยๆของแฟนคลับนั่นเองครับ เส้นทางบันเทิงของหนุ่มกรรชัย แจ้งเกิดจากการเป็นนายแบบ เป็นนักแสดง แสดงละครเรื่องแรกในปี 2534 เรื่องเขาวานให้หนูเป็นสายลับทางช่อง 3 และตามมาด้วยเขยล้นเข่ง เดือนดับที่ศพทา ฝ้ายแกมแพร เจ้าจอม และสี่แยกนี้อายุน้อย เรียกว่ามีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องทุกปี จนในปี 2539 หนุ่มกรรชัย รับบทเป็นไอ้วันจากละครเรื่องดาวเรือง ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เขากลายเป็นขวัญใจของคนดูไปโดยปริยาย ด้วยความที่เป็นบทตลก และมี character ฮาๆจนเป็นที่ถูกใจของคนดูนั่นเองครับ หลังจากนั้นหนุ่มกรรชัยได้เริ่มต้นพลิกบทบาทในฐานะพิธีกรในรายการดาวล้านดวงของไก่วรายุทธและอีกหลายรายการอาทิเกมล่าทะลุมิติ พางพางโชว์ ชั่วโมงพิศวง ห้าให้ไทยแลนด์ เมืองไทยวาไรตี้ ฟ้าเมืองไทย และที่สร้างความโดดเด่นในบทบาทของพิธีกรกับรายการบอก9เล่า10ทางช่อง 9 คู่กับมดดำคชาภา ต่อมาหนุ่มกรรชัยได้ตอกย้ำบทบาทการเป็นพิธีกรมาดเข้ม เจาะลึกประเด็นร้อนในรายการปากโป้งทางช่อง 8 ที่เจ้าตัวเป็นผู้ผลิตเรียกว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากครับ จนกระทั่งหนุ่มกรรชัยได้เข้ามาเป็นครอบครัวข่าว 3 นั่งแท่นเป็นผู้ประกาศข่าว ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ และได้ผลิตรายการโหนกระแสที่มีเรตติ้งสูงสุดในประเภทของรายการข่าวณเวลานี้เลยทีเดียวครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการกว่าจะดังในวันนี้ครับ และในตอนหน้าจะเป็นใครนั้น สามารถกดติดตามรายการกว่าจะดังได้ที่ YouTube และแฟนเพจทีวีพูลสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ